ภูฏานนะคะได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่ให้ความสำคัญกับความสุขของประชาชนค่ะ จนนำไปสู่ปรัชญาที่เรียกว่าความสุขมวลรวมประชาชาติ หรือว่า Gross National Happiness เอามาขับเคลื่อนแล้วก็พัฒนาประเทศ แต่ว่าในเวลานี้นะคะภูฏานกำลังเผชิญกับโจทย์ท้าทายทางเศรษฐกิจ และปัญหาของคนรุ่นใหม่ที่ไหลออกนอกประเทศมากขึ้น ด้วยเหตุนี้รัฐบาลก็เลยพยายามผลักดันเมกะโปรเจกต์สร้างเมืองที่ชื่อว่า เกเลพู Mindfulness City ค่ะ โดยหวังดึงเม็ดเงินลงทุนจากต่างชาติให้เข้ามาร่วมเนรมิตสร้างเมืองในฝัน เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ก็ไม่ลืมที่จะพัฒนาจิตใจของผู้คนไปด้วย โครงการนี้จะเปลี่ยนเมืองเกเลพูให้กลายเป็นเมืองศูนย์กลางทางเศรษฐกิจของภูฏาน และอาจจะกลายเป็นเมืองต้นแบบที่นวัตกรรมกับธรรมชาติ ผสมผสานกันได้อย่างกลมกลืน News Digest วันนี้จะพาไปทำความรู้จักเมกะโปรเจกต์นี้กันค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่เกเลพูนะคะ ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของภูฏาน มีพื้นที่พัฒนามากกว่า หนึ่งพัน ตารางกิโลเมตร ซึ่งถ้าหากสร้างแล้วเสร็จจะมีขนาดพื้นที่มากถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ หรือใหญ่กว่าพื้นที่ทั้งหมดของประเทศสิงคโปร์รวมกัน โดยเมืองนี้นะคะจะพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่เชื่อมต่อระหว่างภูมิภาคเอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะมีการสร้างสนามบินนานาชาติ และการเชื่อมต่อกับเส้นทางรถไฟจากอินเดีย เพื่อรองรับการเติบโตของการค้าและการลงทุนด้วยด้านสถาปัตยกรรมค่ะ เมืองนี้ได้รับการออกแบบโดยกลุ่มสถาปนิกชื่อดัง Bjarke Ingels Group โดยคำนึงถึงการอนุรักษ์ธรรมชาติและวัฒนธรรมภูฏานอย่างชัดเจน เช่น การสร้างอาคารจะต้องไม่สูงเกินต้นไม้ แล้วก็ใช้วัสดุท้องถิ่น เช่นไม้ หิน แล้วก็ไผ่ เพื่อลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ในขณะเดียวกันก็สร้างพื้นที่ที่มีการเชื่อมต่อทางสังคมและวัฒนธรรมระหว่างชุมชน นอกจากนี้นะคะ เมืองนี้ก็ยังมีการออกแบบพื้นที่พิเศษ อย่างเช่น ศูนย์จิตวิญญาณวชิรญาณ สถานที่ปฏิบัติธรรมของพระสงฆ์ และสะพานที่เชื่อมต่อแหล่งชุมชนที่สำคัญ โดยสะพานเหล่านี้นะคะ ไม่ได้เป็นเพียงแค่โครงสร้างพื้นฐานในการเดินทาง แต่ยังเป็นพื้นที่สาธารณะที่มีความหมายทางวัฒนธรรมและจิตวิญญาณย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุก กษัตริย์ของภูฏานนะคะ ได้ทรงนำเสนอโครงการเมืองเกเลพูอย่างเป็นทางการ และในเวลาต่อมาชื่อของเมืองแห่งนี้ก็กลายเป็นจุดสนใจจากทั่วโลกค่ะ เมื่อวันที่ ห้า กันยายนที่ผ่านมาค่ะ ดาโชเชริงโตบเก นายกรัฐมนตรีของภูฏานนะคะ ได้กล่าวปาฐกถาเกี่ยวกับโครงการเกเลพู Mindfulness City นี้อีกครั้ง ในงานเลี้ยงอาหารค่ำพิเศษที่จัดขึ้นที่โรงแรม Four Seasons กรุงเทพมหานคร ซึ่งงานนี้นะคะ ร่วมจัดโดยมูลนิธิเจ้าพระยาอภัยราชาสยามานุกูลกิจ สถานเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรภูฏานประจำประเทศไทย และกลุ่มนักธุรกิจครอบครัวไทย ซึ่งเป็นสมาชิกของสมาคมธุรกิจครอบครัวเชิงสร้างสรรค์แห่งประเทศไทยหรือว่า เอฟ บี เอ็กซ์ โดยนายกภูฏานค่ะ เน้นถึงวิสัยทัศน์ที่กษัตริย์จิกมี่เคเซอร์นัมเกลวังชุก มีต่อโครงการนี้ ซึ่งหวังพัฒนาเกเลพูให้เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจที่ผสานการทำธุรกิจที่ยั่งยืน และการใช้ชีวิตอย่างมีจิตสำนึก นายกโตบเกกล่าวนะคะว่าเกเลพู Mindfulness City เนี่ยไม่ได้เป็นเพียงโครงการเมืองเศรษฐกิจพิเศษทั่วไปเท่านั้น แต่ว่าเป็นโครงการที่ได้รับแรงบันดาลใจจากปรัชญาความสุขมวลรวมประชาชาติ หรือ จี เอ็น เอช Gross National Happiness ซึ่งภูฏานเนี่ยให้ความสำคัญมาตลอด โดยย้ำบอกว่าการพัฒนาเศรษฐกิจต้องไม่ละเลยคุณค่าทางจิตวิญญาณและวัฒนธรรมท้องถิ่นในช่วงหนึ่งของปาฐกถาค่ะ นายกโตบเกกล่าวว่าอย่างน่าสนใจว่าภูฏานในฐานะประเทศเล็กๆเนี่ยประสบความสำเร็จในการนำปรัชญาความสุขมวลรวมมาพัฒนาประเทศ ซึ่งเป็นแนวคิดพัฒนาภายใต้สี่เสาหลักก็คือ พัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและธรรมชาติ ควบคู่ไปกับการส่งเสริมวัฒนธรรม ประเพณีชาติ และธรรมาภิบาลที่ดีแต่สิ่งนี้ได้กลายมาเป็นคำถาม และความท้าทายของประเทศในเวลาต่อมา เมื่อเริ่มมีคนรุ่นใหม่ตัดสินใจเดินทางออกนอกประเทศ มีทั้งไปเรียนต่อไปหางานทำ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กลับมาภูฏานอีกเลย เทรนด์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของภูฏานในระยะยาวค่ะ ด้วยความที่เดิมทีประเทศก็มีประชากรน้อยอยู่แล้ว และประกอบกับเศรษฐกิจนะคะที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากวิกฤตการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ก็ยังไม่ฟื้นตัวดีนัก นายกโตบเกก็เลยใช้โอกาสในการเยือนไทยครั้งนี้เชิญชวนค่ะ ให้นักท่องเที่ยวกลับไปเยือนภูฏานอีกครั้งค่ะ นอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังหวังให้นักลงทุนต่างชาติที่เล็งเห็นประโยชน์ของโครงการเกเลพูเมืองแห่งสติ เข้าไปลงทุนในภูฏานมากขึ้น เพื่อสร้างเมืองนี้ให้เกิดขึ้นจริง ซึ่งท้ายที่สุดจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนหนึ่งในหัวใจสำคัญของโครงการนี้นะคะ ก็คือการใช้พลังงานหมุนเวียน เช่นพลังงานน้ำ พลังงานลม และพลังงานแสงอาทิตย์ ในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ซึ่งสอดรับกับเทรนด์โลกที่ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมและการลดคาร์บอน นอกจากนี้ก็ยังมีการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัล และระบบขนส่งสาธารณะ เพื่อเชื่อมต่อเมืองเกเลพู กับประเทศในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ซึ่งจะช่วยสร้างโอกาสใหม่ๆในการพัฒนาเศรษฐกิจของภูฏานการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในเมืองนี้นะคะ จะรวมถึงการสร้างสะพานแล้วก็ตลาดวัฒนธรรม ศูนย์สุขภาพที่ผสมผสานการแพทย์ตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกัน และมหาวิทยาลัยที่เน้นการพัฒนาทางเทคโนโลยีทางการเกษตร และไฮโดรโปนิกส์ การสร้างเมืองที่ส่งเสริมนวัตกรรมควบคู่ไปกับการอนุรักษ์ธรรมชาติ อาจจะกลายเป็นการสร้างเมืองต้นแบบในอนาคตให้กับหลายประเทศนะคะแต่สำหรับภูฏานแล้วการเดินหน้าโครงการนี้ก็จำเป็นจะต้องใช้เงินลงทุนมหาศาล ท้ายที่สุดแล้วค่ะ ภูฏานจะสามารถแก้โจทย์เศรษฐกิจ แล้วก็รั้งให้คนรุ่นใหม่อยู่ในประเทศต่อไปได้หรือไม่ นี่เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปค่ะ